นะครับ ใครเขาฉีดน้ำมาใส่หน้าผมหรือเปล่าอ๋อเหงื่อล้วนๆเลยอ๋อความร้อนนะครับ โอ้ยแหม กำลังใจล้นเหลือครับวันนี้กับ อาร์ เอส เอฟ วันนี้นะครับนอกจากชมโชว์จากพวกเราแล้วเมื่อสักครู่ขอบคุณทุกท่านที่ร่วมสนุกกับซันนะครับแต่อีกหนึ่งช่วงครับนี่เลยครับศิลปินท่านนี้ต้องบอกว่ายุคนี้ถ้าเพลงลูกทุ่งต้องนึกถึงเขาเป็นแน่นะครับ แต่วันนี้ครับเราจะมีโชว์น้ำพุด้วยนะครับน้ำพุนะครับไม่ใช่พุนะครับเป็นน้ำพุเดี๋ยวทุกท่านจะตกใจนะครับเป็นน้ำพุสวยมากเลยครับเดี๋ยวอีกสักครู่เราได้เห็นกันแน่นอนครับ ท่านนี้ครับ ต้องบอกว่า เสียงขึ้นมานี่คือนึกถึงนักร้องรุ่นเก่าๆที่ไม่ได้อยู่แล้วเป็นแน่ครับผม ต้องบอกว่าตัวแทนเลยคนนี้นะครับตัวแทนเลยครับ ปรบมือต้อนรับกับนักร้องท่านนี้หน่อยครับผม นักร้องเสียงสวรรค์ไรอันกาจบัณฑิตครับผมปรบมือหน่อยครับ